สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันบนเรือแล้วนะคะ นี่ผู้ร่วมเดินทางของเราฟาเดีย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาพูดใหม่
เป็นครั้งแรกนะคะสำหรับการมาเที่ยวเกาะหลีเป๊ะครั้งนี้นะคะ
ไงบ้างความรู้สึก
ตอนนี้ก็ รู้สึกว่าฟินมากๆค่ะ เพราะว่าเขาขับรถเร็วมาก ขับเรือเร็วขับเรือ
เรือเรือ แล้วก็นี่นะคะเบต้าค่ะเบต้า
อะไร
แล้วก็มีกีนะคะน้องเปาแล้วก็พี่มังค่ะ แล้วก็อีกคนนึงนะ ฮะ นั่งทางในหลับแล้ว
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่เกาะหลีเป๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เราก็กำลังที่จะ เดินไปที่รีสอร์ทกันนะคะ เขาบอกว่าจริงๆอ่ะเราอ่ะจะ เอ่อไปเช่าแท็กซี่ แต่ว่าเขาบอกว่าเออเดินไปก็ได้ มันไม่ได้ไกลมากนะคะ นี่ก็มีสุภาพบุรุษจุฑาเทพนะคะ ช่วยถือกระเป๋าให้น้องฟาเดียด้วย <laughs> หล่อสปอร์ต ใจดี ปูยูด <laughs> อะไรจะหลุดนะ กางเกง หลุดตูดแน่หลุดตูด นี่คือห้องที่เราจะพักกันในวันนี้นะคะ นี่เข้ามาในห้องพักนะคะ ทุกคนก็จะตื่นเต้นมาก แต่หันไปทางขวาก็คือเป็นชักโครกเลย แล้วก็จะเป็นชั้นสองนะคะ ขออนุญาตนะคะ เฮ้ยวิวดีมาก ว้าว ไหนว่าเป็นคอนเซ็ปต์ แล้วก็เดี๋ยวเราอ่ะจะไปห้องของเรานะคะ วันนี้เรานอนเป็น Family Room นะคะ มีสองห้องนอน นะคะ เราก็จะนอนกันทั้งหมดสี่คน อะไรอ่ะ
ชื่อน้อง
ค่ะ แล้วนี่เราก็ถึงกันแล้วนะคะ Castaway Resort นะคะ วันนี้เราจะให้น้องเพลงพาทัวร์ห้องของเรา วันนี้เรานอนกันกี่คนคะน้องเพลง
สี่คนค่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องแรกกันก่อนเลย
จ้าเข้ามา <laughs> น่ารักมาก ห้องแรกนี่เป็นเตียง twin นะคะ นอนได้สองคนเนาะนี่อ่า ต่อไปค่ะ
ห้องน้ำค่ะ
ห้องน้ำนะคะ ก็เป็นแบบ เออ แบบธรรมชาติธรรมชาติอะเนาะเอออ่ะต่อไป
เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันเลยนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีโซนนั่งเล่น
เดี๋ยวค่ะ ช้าๆ กล้องตามไม่ทัน
ก็จะมีโซนนั่งเล่นนะคะ ตรงนี
นี่เป็นโซนนั่งเล่นนะคะ
้
เราสามารถมา
เอ้า
มีกิจกรรม activity กันได้นี่กุญแจอยู่นี่ค่ะ นี่เป็นเจ้าของรีสอร์ทหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะพอดีเป็นหุ้นส่วน
ส่วนไหนคะ
นี่คือห้องใหญ่
โอ้ยดูลูกบิดประตู อุ้ย
อุยยอหุยยอ
วิวดี ก็จะเป็นการตกแต่งสไตล์บาหลีบาหลีหน่อยๆเนาะ
แล้วก็นี่จะเป็นหีบปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะคะ ก็คือจะแบบอ่า
นี่เธอเปิดหีบออกมาแล้วแบบ <laughs> หาเลยนะ โอเค ขอบคุณนะคะ
โอเค สวัสดีค่ะ
มันเอียงอ่ะเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเซ็ตผมก่อน เอาน้ำไหมครับ
สาย สายแดกของจริงค่ะ
ไม่ได้แดกก็หายครับ
อ๋อกระหาย
อยู่ทะเลมันจะมีเกลืออะไรเข้าไป เติมความหวานในตัวนิดนึง
อ๋อ
อันนี้ครับ
อันนี้ชื่อเมนูอะไรคะ
อะไรสมูทตี้สักอย่างจำไม่ได้แล้ว
<laughs>
blueberry smoothie
บลูเบอรี่สำเนียงสำเนียง
Blueberry smoothie Yeah delicious มาก ๆ
Oh, very delicious.
พอดีเอาไหมครับ
เฮ้ซื้อมาแก้วเดียวชวนกินรอบวง
สวัสดีวันที่สองนะคะ วันนี้นะคะก็วันที่สองแล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อวานเราเดินทางกันมาเราก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเลยเพราะว่าเหนื่อยมาก แล้ววันนี้นะคะ เราก็จะไปดำน้ำกัน แต่ประเด็นมันคือว่าเมื่อคืนฝนตกหนักมาก
โอ้กันนะกลัวฟ้าจะถล่ม
แบบเหมือนจะแบบ
โอ้น่ากลัวมากพอจะนี่คิดถึงอุ้ยห้องนี้จะเป็นยังไงวะขนาดห้องฟ้ายังน่ากลัวเลยอะ
เออจนแบต้าบอกว่าแบบ เออ ไม่อยากอยู่แล้วอยากกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าวันนี้อากาศก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งแต่เราอาจจะไม่ได้เห็นน้ำที่มันใสเหมือนกับครั้งที่ผ่านๆมาที่เรามานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้ำมันจะขุ่นหรือว่าจะใสแค่ไหน ปลอมนะคะ วันนี้น้ำค่อนข้างไม่ได้ใสแล้วก็ขึ้นแรงเนาะเพราะเมื่อคืนฝนตกหนักมาก เสียดายอ่ะ แต่ดีที่วันนี้ฝนหยุดตกแล้ว แล้วก็แดดออกมาให้เรานิดนึง นี่ก็คือใช่นะหรือเปล่า ในเรื่องอควาแมนนั่นเนี่ยขึ้นมาพร้อมกันสองคน <laughs> ขึ้นมาพร้อมกันสองคนเลยอ่ะ นี่คือเกาะหินงามนะคะทุกคน เออเธอหินที่นี่นะ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกก้อนบนเกาะนี้นะคะ
อันนี้จะเป็นหินที่มาจากยุคเรโนซองส์นะครับ
ยุคอะไรนะ
เรโน
สอง
นั่นมันปะเออ ไม่น่าใช่
อันนี้เห็นมาจากแอสการ์ดนะคะ
<laughs> ยิ่งกว่า แอสการ์ด อ่า อันคนนี้ก็คือ เมาเรือนะคะ เพราะว่าวันนี้คลื่นแรงมาก
น่ากลัว
น้องดู happy
ก็คือทุกคนมาดูเกาะหินงาม นี่ก็คือตื่นเต้นกับ
นี่พี่พี่เหมือนไม่ได้จะเล่าให้ฟังเขาบอกว่าเกาะนี้มันมีประวัติประเดี๋ยวรู้ยัง
ยัง
น้องเพลงรู้แล้วน้องเพลงเงียบ เขาบอกว่าเกาะนี้มันมีประวัติก็คือว่าหินเนี้ยมันเป็นหินที่แบบศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้แหละแล้วก็ถ้าสมมุติว่าใครที่มาที่นี่ใช่ไหมเคยมีคนเอาหินกลับไป
เออรู้แล้วเพชรบอกพี่กีกับพี่เปาแล้วด้วยเมื่อกี้
แล้วก็
เห็นทำเป็นไม่รู้เลย
จริงเรื่องจริงต้องมีอันเป็นไปฟาเดีย
ทำ คอนเทนต์อยู่
ต้องมีอันเป็นไป จนเขาต้องเอาแบบหินกลับมาคืนเลย
แล้วก็หมายถึงว่าคนที่เอาไปก็ต้องเอากลับมาคืน
ใช่ อันนี้เรื่องจริงเขาส่งไปรษณีย์กลับมา
ถ้าเขาอยู่อเมริกาก็ต้องส่งกลับมา
ใช่จริงๆเขาส่งมาที่อุทยานแห่งชาติเลยฮะเขาไม่ได้จ่าหน้าซองเกาะหินงามไง ถึงเกาะหินงาม
พวกใครจะมารับ
นี่ค่ะ หินนะคะ เวลากระทบโดนกับน้ำอ่ะ มันจะได้ยินเสียงแบบนี้แล้วจะสวยมาก ดูดิ ดูดิ แวววาว ตอนนี้นะคะเราก็ถึงเกาะราวีแล้วนะคะ หลังจากที่เราไปดำน้ำกันมาเมื่อกี้นะคะ แต่ที่เราไม่ได้ถ่ายรูปตอนดำน้ำเลย เพราะว่าทุกคนนะคะ เมาเรือแล้วก็อ้วก อ้วกแตกกันแบบรุนแรง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันนะคะ เขาก็จะมาจอด เอ่อให้เราพักทานข้าวเที่ยงกันนะคะ ที่เกาะราวีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง หลังจากที่ อ้วกคนละห้ารอบนะคะ นี่นะคะ ตายไปแล้วคนหนึ่ง อันนี้ก็คือใส่ชูชีพมาบนบกด้วย เพราะว่ากลัวจะ จมน้ำบนบกนะคะ อ้าว นี่ก็คือ <laughs> ไม่ไหวแล้ว แล้วก็จะ จะตายแล้ว แล้วก็นี่ก็คือ ก็ก็เกือบตายกันทั้งสองคนอ่ะนะคะ เมาเมา แต่ว่าจะมีอยู่คนหนึ่งที่ happy ไม่ใช่คนหนึ่งอ่ะสองคน happy มาก ได้ทุกสถานการณ์แล้วยังจะยืนยันว่าจะไปต่อ <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆเกาะลา ลาวีนะคะ
ใช่
อันนี้ก็คือ <laughs> ปลอมมาก คลื่นสงบแล้วนะคะ หลังจากที่เอ่อพวกเราได้ทำการถวายอาเจียนไปสู่ <laughs> ท้องทะเล คนละห้ารอบ ก็ทำให้คลื่นลมสงบลงนิดนึง มันจะมีอะไรด้วยอ่ะตรงนั้นอ่ะ ที่จริงๆเรามานอนเล่นกันตรงนี้เนาะ ห้าสิบบาท อ๋อ ตรงนี้เขาเรียกว่าหาดทรายขาว เฮ้ ถ่ายคลิปอยู่ ชอบ พูดบ้าอะไรผอมแบบนี้ ตอนนี้เรากลับมาจากดำน้ำแล้ว